สวัสดีครับเพื่อนๆ ตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมมีมีดเดินป่านะครับ เป็นมีดเดินป่ามีดสะสมนะครับ เป็นมีดแคมป์ด้ามประกบนะครับ ก็จะมีขนาดปานกลางไปจนถึง ตัวใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันนะครับ เล่มแรกครับ ตัวนี้เป็นมีดแคมป์ออกเป็นปลายแหลมนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูอีกด้านครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วด้ามนะครับ ด้ามทำจากไม้มงคลนะครับ ไม้พอยอนะครับ สวยงามลงตัวมากนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ชอบตัวใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นตัวปานกลางนะครับ กระทัดรัดนะครับ ความยาวนะครับ ของใบมีด อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ 9.8 นิ้วนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ อยู่ที่ 1.9 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลนะครับผม สวยงามมากครับ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ เป็นด้ามดำนะครับมาในโทนดุเลยนะครับ สวยมากครับ เล่มนี้ราคา 1,200 บาทนะครับ เล่มที่1นะครับ 1,200 บาทเดี๋ยวมาดูเล่มที่2กันนะครับ เล่มที่2 ขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สวยงามนะครับ เป็นทรงปานกลางนะครับ ด้ามก็เป็นไม้ พยอเหมือนเดิมนะครับ พยอก็คือพยุงนะครับ อยู่ที่ ความยาวของตัวมีดอยู่ที่ 9.9 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ เล่มที่2นะครับ สวยนะครับด้าม ออกแสดส้มๆแดงๆนะครับ ฝังหมุดโมเสสนะครับตรงนี้ครับหมุดโมเสส1จุดนะครับแล้วก็จะมีรู ร้อยเชือกตรงด้ามนะครับ จับกระชับมือพอดีมือเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่3กันนะครับ เล่มที่3นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มากับด้ามดำเหมือนกันครับ สวยสุดๆเลยครับนี่ครับ ทรงแคมป์นะครับ เหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความยาวนะครับของเล่มที่3นะครับ 10.2 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่7 มิลนะครับผม ด้ามนะครับ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ สันตรงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสันมีดจะคดจะงอนะครับ นี่เล่มที่3นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับเดี๋ยวผมค่อยตอบทีเดียวท้ายคลิปดีกว่านะครับท้ายคลิปนะครับจะชี้แจงทีละเล่มทีละเล่มทีละเล่มไปเลยดีกว่าครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทจนถึง 1,500 บาทนะครับ นี่เล่มที่3นะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่4กันนะครับ เล่มที่4ครับ กึ่งแคมป์กึ่งเหน็บครับ จุดเด่นครับดูด้าม ลายสวยมากเลยครับ ตัวนี้จะเป็นผิวซาตินนะครับ สันตรงนะครับ ความยาวนะครับของใบมีดนะครับ อยู่ที่ 10.5 นะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 2.2 นะครับ สัน ดูจากสายตาก็ประมาณ 7 มิลนะครับ 7 มิลนะครับ ส่วนด้ามนะครับอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ ฝังหมุดโมเสส1ตัวนะครับ เล่มนี้เล่นหมุดสวยนะครับ 2 4 6 จุดเลยนะครับ เล่มที่4นะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่5นะครับ เล่มที่5นี่สวยมากนะครับ เป็นงานขัดขาวผิวซาตินนะครับ สวยมากนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ 10.2 นิ้วครับ ความกว้างครับ 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นทรงแบบ body สวยมากนะครับ ลดไซส์ลงมานะครับ สันนะครับเนี่ยครับ สันอยู่ที่ 5 มิลหน่อยๆนะครับ มากับ ด้ามดำเลยนะครับ ฝังหมุด 6 จุดนะครับ น้ำหนักพอดีมือนะครับ ไม่หนักมากนะครับ น่าเก็บไปสะสมนะครับเพื่อนๆครับเล่มนี้ครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่ 6 กันนะครับ เล่มที่ 6 นี่ก็จะยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้มาทรงแบบมีดแคมป์เต็มรูปแบบเลยนะครับ เป็นงานขัดขาวผิวซาตินเหมือนกันครับ สวยงามมากครับ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.15 นะครับเกือบ 2.2 นะครับ สันนะครับสันอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายนะครับ คำว่าไล่ปลายก็คือ โคนนะครับโคนมีดหลังมีดตรงนี้นะครับจะหนาแล้วก็ไล่ลงมาเล็กลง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 จนมาถึงปลายมีดนะครับ สวยงามมากนะครับเล่มนี้ครับ น่าเก็บไว้ใช้นะครับหรือว่าเอาไว้สะสมนะครับ อวดเพื่อนๆนะครับโชว์เพื่อนๆใช้งาน ได้จริงเลยนะครับ เล่มที่ 6 ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่ 7 กันนะครับ ชุดนี้มีอยู่ 8 เล่มนะครับ เล่มที่ 7 นี่ก็แคมป์เต็มรูปแบบเล่มนี้ โดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งนะครับ ใบจะกว้างกว่าเล่มที่2 4 6 เล่มที่ 6 นะครับใบจะ เล่มที่ 7 นี้ใบจะกว้างนะครับกว้างกว่านะครับ อยู่ที่ 2.3 นะครับ 2.3 นิ้ว สันก็ 6 มิลไล่ปลายครับนี่ครับ ไล่ปลายก็คือนี่ครับ ใหญ่มาเล็กลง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 ครับสวยงามมากนะครับเป็นงานฝีมือเลยครับ ด้ามสวยนะครับเป็นรากไม้นะครับลายโอ้โหนี่ครับ หายากมากนะครับลายแบบนี้ครับ นี่ครับ ดูด้านนี้ครับเป็นตาไม้นะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับ ฝังหมุดโมเสส1จุดนะครับ สวยสุดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มสุดท้ายครับเล่มที่8นะครับ เล่มที่8นี่ก็มากับ body แบบกึ่งเหน็บกึ่งแคมป์นะครับ มาโชว์ความสวยความหล่อกันนะครับนี่ครับ มีดทุกเล่มที่ผมนำ มาโชว์ในวันนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของเขานะครับ แตกต่างกันนะครับ การเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ แตกต่างกันจริงๆนะครับ ตัวนี้ด้ามมาโทนดำครับ ขัดขาวผิวซาตินนะครับ จะไม่ใช่ขาวมากขาวกระจกนะครับผิวซาตินก็จะเป็นผิวประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ความยาวของใบมีดนะครับ11 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ สันนะครับอยู่ที่6 มิลนะครับ6 มิลหน่อยๆนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ทุกเล่มจับกระชับมือนะครับ นี่ครับเล่มที่8นะครับ ป่ะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมแต่ละเล่มนะครับแล้วผมจะได้ชี้แจงเรื่องราคานะครับว่าแต่ละเล่มราคาเท่าไหร่นะครับไปเลยครับ นี่เลยครับ วางเรียงรายกันทั้งหมด8เล่มนะครับ สวยสุดๆเลยนะครับ เล่มที่1เล่มที่2จะออกมาในโทนแบบปานกลางมาทางเล็กหน่อยนึงนะครับ เล่มที่3เล่มที่4นะครับจะออกมาในโทนปานกลางมาค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ครับ ส่วนเล่มที่ใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีเล่มที่6 7 8นะครับก็คือ3เล่มนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังราคานะครับ เล่มที่1นะครับ 1,200 บาทนะครับ เล่มที่2นะครับ 1,200 บาทเหมือนกันนะครับ เล่มที่3ก็ 1,200 บาทเหมือนกันนะครับ เล่มที่4นะครับ 1,200 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนเล่มที่5 6 7 8เนี่ย 1,500 บาทนะครับผมนี่ครับ ก็ไม่อยากให้มี 1,300 1,400 ครับอยากเอาราคาต่ำๆ 1,200 แล้วก็กระโดดขึ้นมาเป็นงานที่ ชอบและสะสมและทำยากนะครับทำยากกว่าจะได้ผิวประมาณนี้ครับมันทำยากนะครับ นี่ครับ และอย่างหนึ่งด้ามครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับด้าม สุดๆแล้วครับมันน่าสะสมครับเป็นศิลปะนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับสามารถจับจองเป็นเจ้าของนะครับได้นะครับติดต่อได้ในทาง ID Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็หอมปากหอมคอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ